เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะเรายังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะไปพบกับเรื่องราวของพี่น้องชาวบ้านตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมกันค่ะซึ่งพวกเขาเป็นกลุ่มที่สร้างรูปแบบวิธีการเลี้ยงไก่ไข่ค่ะและมีการจัดการฟาร์มที่อนุรักษ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นทำให้คนในชุมชนนั้นมีงานและอาชีพค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในชุมชนโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนมได้มีการขับเคลื่อนงานตามแผนตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนให้เป็นชุมชนต้นแบบด้านการประกอบอาชีพและการบริหารจัดการชุมชนที่มีประสิทธิภาพค่ะรวมไปถึงการส่งเสริมให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนต่อไปซึ่งเรื่องราวจะมีความน่าสนใจแค่ไหนเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
การกำหนดตำบลเป้าหมายเนี่ยนะฮะมันมีอยู่สองมุม อันแรกก็คือต้องเป็นไปตามประกาศจังหวัด ที่เขาออกประกาศว่าพื้นที่ตำบลไหนมีภัยคุกคามอะไร ที่แล้วเขาก็จัดลำดับความเร่งด่วนไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราเอาตรงนั้นมาพิจารณาประกอบกับงานที่เราจะทำไปข้างหน้า ในส่วนของกบนที่รับนโยบายมา ปีนี้ท่านกำหนดให้ตำบลต้นแบบเนี่ยจังหวัดชายแดนก็คือหนึ่งตำบลให้เป็นของจังหวัดชายเป็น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 ตำบลชายแดนหนึ่งตำบลเป็นตำบลต้นแบบ บ้านกลาง เป็นตำบลเป้าหมายที่เรากำหนดในปีนี้การทำตำบลเป้าหมายนี่ต้องยอมรับอันหนึ่งนะตำบลไอ้ตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยมันอยู่ที่ผู้นำของชุมชนเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตหรือผู้นำธรรมชาติหรือป่าที่อยู่ในนั้นด้วยนะฮะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นมันถึงจะจะทำได้เป็นรูปธรรมขึ้นมาได้
ในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ประชาชนส่วนใหญ่นั้นมีอาชีพเกษตรกรรม มีการปลูกพืช หรือมีการเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดอยู่ในบริเวณเดียวกัน โดยเฉพาะมีการเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งมีเกษตรกรในจังหวัดนครพนมไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ฟาร์ม ได้เคยมีการรวมไก่ไข่ประมาณ หนึ่งแสน ตัว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชาวบ้านได้ประสบปัญหาราคาวัตถุดิบในการทำอาหารที่สูงขึ้น พร้อมกับจำหน่ายราคาไข่ไก่ที่ถูกลงทำให้ชาวบ้านหลายครอบครัวนั้นต้องหันไปประกอบอาชีพอื่นกันมากขึ้น ทั้งนี้ทำให้เกิดแนวคิดในการรวมตัวกันขึ้น เพื่อต่อราคากับพ่อค้าคนกลาง จึงได้จัดตั้งโรงเรือนผลิตวัตถุดิบสำหรับทำอาหารสัตว์ขึ้นเอง ซึ่งก็สามารถช่วยให้ชาวบ้านนั้นมีอาชีพมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
เริ่มมาแต่ก่อนก็ต่างคนต่างเลี้ยงนะครับ ปัจจัยที่เรา รวมกลุ่มกันคือว่าเราเราไปซื้อวัตถุดิบจากนายทุนนะครับ เราไม่มีการต่อรองเราตั้งกลุ่มกันแล้วซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบต่างๆมาทำเองครับ
คุณผู้ชมครับ การเลี้ยงไก่ไข่ของที่นี่ได้รับมาตรฐานการรับรองจากกรมปศุสัตว์ โดยมีรูปแบบการเลี้ยงแบบพี่เลี้ยงน้อง หรือแบบคละรุ่นหมุนเวียนกันครับ โดยฟาร์มที่เลี้ยงไก่ไข่จะเว้นอายุให้ห่างกันประมาณ สองถึงห้า เดือน เพื่อให้เกษตรกรนั้นลดความเสี่ยงด้านราคา และการดูแลรักษาไก่ไข่ และเมื่อต้องปลดไก่ไข่ก็ยังมีรายได้หมุนเวียนเพื่อลงทุนซื้อลูกไก่ในรุ่นต่อไปได้อีกด้วยครับ
ก็แบบ ครอบครัวของใครของมันเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าเราเราจะ ซื้อวัตถุดิบมาแล้วเราเราจะไปเอาที่ศูนย์กลางนะครับ ที่เราตั้งกันขึ้นมาเป็นโกดังอาหารสำเร็จเนี่ยแหละครับ ก็เรามีซื้อข้าวโพดมาจากแหล่งอื่น แล้วก็ทั้งลำหัวอาหารเราก็สั่งกันมาแล้วก็ แต่ละฟาร์มมันจะมีของใครของมันมีโกดังที่ผสมอาหารแบบแบบของผมเนี่ยครับ แต่ละฟาร์มสมาชิกก็ต้องซื่อสัตย์แก่กลุ่มนะครับ และคณะกรรมการด้วยครับ เราไม่เอารับรัดเอาเปรียบไม่เอากำไรเยอะนะครับ
พี่น้องชาวตำบลบ้านกลางเนี่ยประสบความสำเร็จจะมี เกี่ยวกับอาชีพผู้เลี้ยงไก่ไข่ ครับเพราะว่าอันนี้เป็นอาชีพที่ ยั่งยืนครับผมทำแล้วก็ประสบผลสำเร็จ ครับไม่ว่าจะเป็นทาง ด้านเกษตรกรหรือว่า พี่น้องชาวบ้านครับก็จะทำมาเรื่อยๆตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนู่นแหละครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ประสบสำเร็จ ก็มีส่วนเข้ามาดูแล เกี่ยวกับกลุ่มนะครับ อันดับแรกก็มีการสนับสนุน ในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ของกลุ่มเขามีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับโรคระบาดอะไรต่างๆนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนี่ก็จะ เข้ามาดูแลนะครับเข้ามาดูแลในส่วนนี้ครับก็เป็นที่พอใจของกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ไข่
คุณผู้ชมครับ จากความเข้มแข็งและความสามัคคีของคนในชุมชนบ้านกลาง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนม ได้ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม ได้พัฒนาขับเคลื่อนชุมชนให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้น ในพื้นที่หาดบ้านนาด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นพื้นที่ติดริมแม่น้ำโขง ที่เป็นต้นทุนทางธรรมชาติของคนจังหวัดนครพนมมาอย่างยาวนานครับ โดยส่งผลให้ชาวบ้านที่นี่มีแหล่งสร้างรายได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ด้วยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนมพร้อมกับกรมน ได้ร่วมกันอยากจะบูรณาการพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็นของเกี่ยวกับภาคเกษตรและการค้าขายและแหล่งท่องเที่ยว ให้กับชาวจังหวัดนครพนมโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนาดอยู่ที่ตรงนี้ของอำเภอบ้านกลางครับผมอยากให้มีชาวบ้านมีที่ทำมาหากินสร้างรายได้จะไม่ได้ออกไปนอกพื้นที่ อยากให้ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเลย โดยเฉพาะเป็นบ้านของตัวเอง โดยสถานะของพื้นที่แล้วจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เพราะติดชายโขงและฝั่งทางโน้นก็เป็นฝั่งลาวเป็นสปป.ลาว จะเป็นมีภูเขาและเป็นสิ่งที่สวยงามครับดูแล้ว น่าจะพัฒนาได้อย่างยาวนาน นักท่องเที่ยวน่าจะ เป็นที่พอใจของนักท่องเที่ยวครับ
นอกจากเกษตรกรเกษตรกรรมแล้วครับ ยังมีอีกก็คือ แหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยวของตำบลบ้านกลางนี้ซึ่งมีอยู่หลายจุด นะครับที่ยังเป็นจุดเด่นอยู่ ครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านโบราณสถานนะครับโบราณสถานของ บ้านกลางบ้านนาดนะครับอย่างบ้านนาดนี่ครับบ้านนาดจุดแรกนี้เราจะมีโบราณสถาน องค์พระธาตุแก่งเมืองนะครับซึ่งเป็นโบราณสถาน ของตำบลบ้านกลางนะครับที่ตั้งอยู่ที่บ้านนาด แล้วก็ยังมีจุดที่เช็คอินตลอดทั้งเดี๋ยวนี้นะครับก็ยังมีจุดที่อยากจะให้เป็นจุด ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็คือหาด ชายหาดที่บ้านนาดอยู่เดี๋ยวนี้ที่เขาเรียกว่าหาดแดงตรงนี้นะครับ ต่อไปก็อยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชน ได้มาท่องเที่ยว และก็คิดว่าต่อไปนี่ชีวิต ของพี่น้องชาวตำบลบ้านกลางจะมีอาชีพอะไรหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมานะครับ
ด้วยศักยภาพของคนในชุมชนและก็ พื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้นะฮะมันเป็นหาดที่ติด แม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยมี มีทรัพยากรในพื้นที่อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าการเกษตรนะครับเครื่องจักสานหรือว่าเรื่องการประมงนะครับถ้าเกิดเรามีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสินค้าพวกนี้ก็จะสามารถ เพิ่มมูลค่าให้กับชาวบ้านได้นะครับและก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้ชาวบ้านมากขึ้นยิ่งด้วยครับเขาจะได้รับรอยยิ้ม มิตรภาพที่ดีจากชุมชนนะครับได้รับการบริการที่เป็นกันเองและก็ เขาจะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบ slow life นะฮะบรรยากาศแบบกันเองมาสัมผัสน้ำใสนะครับมาทานปลาแม่น้ำโขง ที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยนะครับ แล้วก็มากินสินค้าเกษตร อย่างเช่นพวกข้าวอินทรีย์พวกนี้ฮะ ได้มาดูวัฒนธรรมในพื้นที่นะครับ ว่าเป็นยังไงฮะ ผมว่าถ้าเกิดท่านมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดนครพนมที่ท่านมาแล้วจะเกิดความประทับใจครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ทำให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนะครับ มีความหวงแหน มีความรักในอาชีพนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านครับผม
คุณผู้ชมครับ แผนการในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในครั้งนี้ อยู่ในช่วงการดำเนินงาน ซึ่งคาดว่าจะสำเร็จในอีกไม่นานนี้ครับ ทั้งนี้ยังได้รวบรวมบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพมาเป็นต้นแบบอีกด้วย ซึ่งกลุ่มนั้นก็คือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปข้าวตำบลบ้านพึ่ง หรือกลุ่มข้าวสุกนั่นเองครับ เราไปฟังกันครับว่ากลุ่มนี้จะเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ได้อย่างไรกันบ้างครับ
ปกติในในตำบลบ้านพึ่งเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำนาออร์แกนิกอยู่แล้ว ทำนาอินทรีย์อยู่แล้ว ตามพื้นที่ของความเหมาะสม นอกจากว่าคนไหนที่พื้นที่เขาไม่สามารถที่จะปลูกเป็นออร์แกนิกได้ ก็ต้องปลูกเป็นข้าวทั่วไป ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง คนในชุมชนได้เกิดการสร้างงาน เพราะว่าที่โรงงานของวิสาหกิจชุมชน โรงสี โรงผลิตข้าวฮาง เราจะใช้คนในชุมชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้การเชื่อมโยงทุกหน่วยงานนะคะ ตั้งแต่เกษตรจังหวัด เกษตรและสหกรณ์จังหวัด พัฒนาชุมชน อุตสาหกรรมจังหวัด เพราะว่าเรา เราก็ไม่เคยหยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติ วช พอเราสีข้าว มีข้าวเปลือก มีข้าวสาร มันต้องมีข้าวหัก มี by-product นะคะ เราก็จะเอา by-product เหล่านั้นเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เรารู้สึกว่ามัน มัน มันมีพลังมากที่จะ fight กับทุกๆเรื่อง เพราะว่าเรามองว่าการทำเกษตรอินทรีย์ในโลกยุคใหม่เนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกค่ะ แต่มันเป็นทางรอด แล้วเราจะทำทุกๆมิตินะคะ ไม่ว่าจะว่าผลิตข้าวออร์แกนิกแล้ว เราก็พร้อมที่จะเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมด้วย ก็คือทั้ง ทั้ง ทั้งซื่อตรงกับผู้บริโภค แล้วก็เกษตรกรของเราด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ช่วยการเกษตรให้มีผลผลิตที่ปลอดภัยครับ รวมไปถึงมีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดี และมีแนวโน้มในการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างและเป็นต้นแบบสำหรับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอื่นๆ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมไปถึงการกระตุ้นและการพัฒนาประสิทธิภาพการประกอบการวิสาหกิจชุมชน ให้เกิดความมั่นคงครับ
ธาตุอาหารมันไม่มีเราก็เลยทำตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของแปลงตัวนี้เราจะปลูกพืชน้ำนะครับ
นอกจากนี้ยังมีโครงการฟาร์มตัวอย่างหนองปลาค้อเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านโพนทา ตำบลกุตาไก อำเภอปาก จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งฝึกอาชีพให้กับคนในท้องถิ่น ซึ่งมีทั้งการเพาะปลูก การเพาะเลี้ยงสัตว์ และการผลิตปุ๋ย รวมไปถึงการเผาถ่านอีกด้วยครับ โดยในโครงการฟาร์มตัวอย่างหนองปลาค้อเฒ่าแห่งนี้ จะมีปราชญ์ชาวบ้านคอยประจำให้ความรู้ในทุกๆวันครับ
ทีนี้เราจะสังเกต สังเกตได้ยังไงว่ามันติดไม่ติดก็คือหนึ่ง ลักษณะของควันช่วงแรก เวลาเราก่อไปนี่ควันออกมามันจะเป็นสีเทาๆดำๆก็คือหนึ่งตัวนั้นมันยังไม่ติด
ที่นี่มีศักยภาพคือมีฟาร์มตัวอย่างถูกไหมฮะ แล้วตำบลกุตะไก้นี่มีปราชญ์อยู่หลายคนนะที่เก่งกาจเรื่องเรื่อง เนี่ยเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่เรื่องเกษตรอินทรีย์อะไรพวกนี้ เป็นพื้นฐานที่ดีที่จะนำขยายผลไปสู่พี่น้องประชาชนทั้งตำบล ถามว่าเราทำได้ขนาดนั้นไหม โดยศักยภาพของกวนเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกด้วยตัวเองนะฮะแต่คนที่จะมาช่วยทำมีไม่ว่าจะเป็นเกษตร หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงเกษตรทั้งหลายเนี่ย แม้แต่กระทรวงมหาดไทยคือพัฒนาชุมชน ก็ได้มาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนาอะไรก็ดีก็ ระดมสภาพกำลังกันมาทำแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกครัวเรือนจะได้อย่างนั้นมันก็จะเป็นโมเดลแต่ละจุดไป ถ้า เราทำให้เขามองเห็น และรู้ซึ้งถึงคำว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยในระดับของเขาเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าทำได้ทุกตำบลนะ ประเทศไทยเราเนี่ยจะตอบโจทย์สุดท้ายคือยั่งยืน ด้วยความมั่นคงและเศรษฐกิจที่ดีของระดับฐานล่าง
คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะเราได้เห็นถึงความเข้มแข็งของประชาชนในตำบลบ้านกลางและได้เห็นถึงความเข้มแข็งของมวลชนในพื้นที่ตำบลตาไก้ค่ะที่มีแหล่งเรียนรู้ในการประกอบอาชีพที่ช่วยให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้และอยู่ในพื้นที่บ้านเกิดของตนเองได้อย่างมีความสุขค่ะซึ่งจะนำไปสู่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเองผ่านกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแทรกซ้อนค่ะนั่นจึงทำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนมเลือกเป็นพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาไปสู่ตำบลต้นแบบของจังหวัดนครพนมในโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป